ฮัลโหล อรุณสวัสดิ์ <laughs> อรุณสวัสดีทุกท่านนะครับ เอ่อก็สิว่าอรุณสวัสดิ์พี่น้องครับ ตอนนี้เป็นเวลานะครับ เป็นเวลา นี่ครับ ตีห้านะครับ เป็นเวลาตีห้าครึ่ง ตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอโนนแดงครับ พี่น้องครับ อำเภอโนนแดงนะครับ เพราะว่า เล่นเซตจากเมื่อคืนพี่น้องครับเล่นเซตจากเมื่อคืนผมก็ตีรถออกมาเลยนะครับเล่นเซตเมื่อคืนครับ
เล่นเดินทาง
เมื่อคืนเล่นเซตปุ๊บก็ตีรถ เดินทางมาเลยนะครับ นั่งมาสี่คนนะครับ มีน้องแคมปัสมี อ้ายเพิ่นมีอาจารย์นะนะครับ กะเอารถส่วนตัวมานะครับ เพราะว่ารถมันบ่พอแก่ของนะครับ ผมแก่เครื่องดนตรีมาครับเต็มหลังรถพอดีเลยพี่น้องครับ นี่ครับ เต็มกระบะพอดีนะครับข้างหลัง อุปกรณ์เครื่องดนตรีที่ว่านอกเหนือจากที่รถตู้มันเต็มแล้วมันขนมาได้นะครับ เพราะว่า มันออกงานใหม่ๆมันจัดเรียงบ่ได้ลงตัวนะพี่น้องก็เลยเดี๋ยวเอารถมานะครับ ตอนนี้ เหลืออีกบ่ไกลครับพี่น้องเครื่องทางแล้วนะครับ จากบ้านพักสิไป ศรีราชานี่ มันทั้งเบิดแล้วหกกระซ้ำหกร้อยโลนะครับเหลืออีกแค่สิบกว่าโล ซ้ำหกร้อยโลแต่ตอนนี้คือผมเดินทางมาได้แล้วสามร้อยโลครึ่งทางพอดีนะครับ ตอนนี้ผมจอดพัก เพื่อล้างหน้า ล้างตานะครับ เพราะว่า เอ่อคนเฮามันสิหูเจ้าของอยู่ว่าง่วงหรือบ่ง่วงนะครับ เพราะฉะนั้น อย่าขับสาวเหย้านะครับ ให้มีพักบ้างล้างหน้าเช็ดหน้าบ้าง เพราะว่า คนเฮาเวลามันสิวูบมันมันมันบ่ฮู้เจ้าของปานใดนะครับห่าลางเทื่อเฮาก็ต้องจอดจอดแล้วก็ซับหน้าซับตา นะครับ เพื่อให้ หน้าตาเฮาซื่นว่าง่ายๆซะ นะครับให้ตาหน้าตาเฮาซื่นสอใส ขึ้นมาพร้อมที่จะเดินทางต่อนะครับ พี่น้อง กาแฟป๋องหนึ่ง เอ็มร้อยขวดหนึ่งมีโพอีกขวดหนึ่งนะครับ นะครับอยู่บ่กะน่าสิอยู่ครับ พอแจ้งมากะ สิเปลี่ยนหรือบ่เปลี่ยนค่อยว่ากันนะครับ เพราะว่าอ้ายน้องแคมมานำอยู่สำคัญอยู่อย่างหนึ่งครับสิเปลี่ยนให้น้องมันขับ แต่ว่า น้องสิบ่ฮู้ทาง แต่ผมคงจะได้เปิด จี พี เอส ให้น้องนะครับ แต่ว่าเส้นนี้หรือว่าหม้องสิเล่นนะผมคุ้นเคยอยู่ครับ มันบ่ยากหม้องสิไปนี่ครับ สบายมากครับฮู้อยู่นะครับ มันอยู่แถวบ่อวิน เขาคันส่งนะครับ อยู่แถวบ่อวินพี่น้องครับ เอาละพี่น้องเดี๋ยวผมเดินทางต่อกันไปฮอดหม้องพักค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งไปพี่น้องเดินทางกันครับผม ถนนใหม่สะพานใหม่ แยกเคินเขาหินซ้อนนะครับ ตรงนี้แยกเขาหินซ้อน
แต่อีรถก็จะเป็นหลาย เยอะมาก
ฮอดเขาหินซ้อนแล้วพี่น้อง ถึงเขาหินซ้อนเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ถึงแยกเขาหินซ้อนแล้ว ตอนนี้เป็นเวลา โมงกว่าสิสองโมงแล้วพี่น้องครับเบิดทาน นะครับ ขับรถคือหมดไฟหมดแรงละ ก็เลยให้น้องขับแทน ให้อ้ายน้องแคมขับต่อนะครับน้องน้อยขับต่อ ส่วนพระเอกข่อยก็บ่อยากถ่ายเบิ่งครับเดี๋ยวสิว่าขายน้อง <laughs> หลับนอนอาปากปัง นะครับ ผมม่อน <laughs> ผมม่อนได้นอนนะครับพอดี เอ่อนั่ง หาเส้นทางเห็น น้องก่อนอยู่นะครับ แต่ตอนนี้ก็ใกล้แล้วครับพี่น้องเหลืออีกประมาณร้อยนิดๆก็ถึงแล้วนะครับ เหลืออีกร้อยนิดๆก็ถึงแล้วนะครับนี่ แคมนอน โกนสุดๆโอ้แสบตาแห้งพี่น้อง โดนๆนะครับแบบว่า ในรอบสามปีเนี่ยเพิ่งได้ขับรถไกลๆคือ เล่นแล้ว จากคุณแล้วก็เดินทางมาเลยเนี่ย ในระยะหกร้อยกิโลเนี่ย ในระยะสามปีคือนี่งานแรกนะครับ ยโสศรีราชาชลบุรี ผมก็คิดว่าผมสิขับฮอดบ่ฮอดนะครับ เบิดแบตก่อนพี่น้องบ่ไหวอีหลีนะครับ รถก็ขับต่อได้อยู่แต่ว่าเพียงแต่ว่าเราไม่อยากฝืนตัวเองเดี๋ยวเกิดอุบัติเหตุมันสิยากนะครับ สู้ดีก็ง่วงประมาณหนึ่งนี่พอดี พอได้นั่งพักสมองพักสายตาแล้วก็ให้น้องเพิ่นได้นอนอยู่แล้วเนี่ย ไปขับต่อดีกว่านะครับ ไปเรื่อยๆทีนี้ เหลือประมาณบ่เกินร้อยโลแล้วครับตอนนี้ก็คงจะฮอดแล้วนะครับเพราะว่า ตอนผมขับมามันเหลืออีกประมาณร้อย เจ็ดสิบ ก็ฮอด นะครับร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบประมาณนี้แหละก็ฮอด จากหกร้อยโลนะครับ ก็ถือว่าใกล้เส้นชัยแล้วนะครับก็เลยอึบ่เป็นหยังหรอกใกล้สิฮอดแล้วก็พักสายตาดีกว่านะครับบ่อยากฝืนขับต่อ เพราะเริ่มเริ่มมีหนักหัวปวดหัวจักหน่อยแล้วนะครับ ก็เลยมานั่งพักดีกว่าให้น้องขับแล้วก็พอศึกษาเส้นทางว่าสิไปเส้นใดแล้วก็บอกน้อง อาจจะหาหม้องพักข้างหน้านำอีกว่าพักหม้องใดดีนะครับหรือสิไปนอน หน้างานหรือหม้องใดที่เป็นสวนสาธารณะก็อิหยังก็ว่ากันไปอู้ผมนอนบ่ยากเลย ง่ายๆสบายๆชิลๆ เดี๋ยวเดินทางต่อพี่น้องครับ ก็บ่มีหยังหลายดอกก็สิ ปิดคลิปประมาณนี้นะครับอาจสิบ่ยาวอาจสิบ่ได้ปะติดปะต่อหยังหลายนะพี่แต่ว่า นี่คือการเดินทางการสู้นะครับพี่น้อง คนเราก็ เอ่อ ชีวิตที่การเดินทาง มันบ่มีหยังง่ายเสมอไป มันก็บ่มีหยังยากเสมอไปนะครับ บางวันเราอาจจะทำงานที่บ้าน บางวันเราอาจจะมีการเดินทางไกล นั่นก็คือ แต่ทุกแต่ แต่ว่าของผมนี่ ก็ผมสิเห็นแล้วล่ะครับ รถต่อมา มาฮอดพี้ได้ก็คือหม้องหนึ่ง การพักผ่อนนะครับ เพราะมื้อก่อนหน้านั้น นอนแต่วันครับ หกทุ่ม อ่า ตีหนึ่งนอน ก็พยายามหลับให้ ให้เต็มอิ่มที่สุดก็คือตื่นเที่ยง ตื่นเที่ยงนั่นก็คือชาร์จแบตก็คือเติบหนึ่งแล้ว แล้วก็มาเริ่มสตาร์ตงาน อยู่ออฟฟิศบ่ายสามนะครับ เลิกงานหกทุ่มกว่า เก็บสิ่งเก็บของ เอาของขึ้นหลังรถเรียบร้อย เดินทางต่อนะครับ กินกาแฟกินหยังเรียบร้อยก็จวดมานะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ คือร่างกายก็ยังได้อยู่นะครับ แต่ว่าส่วนเลิกแล้วมื้อนี้ ผมคิดว่าผมคงต้องหาที่พักซะก่อน ตื่นเช้ามาก็ค่อยออกดีกว่านะครับ ถ้าสิเอามาคือมื้อคืนนี่คือสิบ่ไหวดอกนะครับ มัน มันอันตราย <laughs> เพราะว่าเรางอม งอมมางอมมาหนึ่งมื้อสองมื้อแล้ว มัน มัน มันก็บ่เป็นการดีปานใดนะครับ ในที่สุดก็ได้ออกเดินสายอีกรอบหนึ่งนะครับ ในรอบสามปี ม่วนบ่ ก็ม่วน ทั้งม่วนทั้งล้าอยู่นำกัน <laughs> มันล้าตรงที่มันเดินทางไกลนะพี่น้อง แต่ก็สำหรับผมเป็นเรื่องปกติดอก ก็เจออย่างนี้ก็บ่อย บ่อยมากนะครับ <coughs> บ่อยนะครับ สบายมากสำหรับผมผมก็ซื่อๆนะครับ เอาโอเคครับพี่น้องครับ ใกล้สิฮอดหน้างานแล้วก็สิไปหาหม้องพุงหม้องพัก ก็หากินข้าวกินน้ำก็สิได้นอนพักผ่อนอีกจักงีบหนึ่ง บ่ายสองกว่าๆก็หรือบ่ายสามสิออกไปซาวด์เช็กอยู่ที่เวที เดี๋ยวสิไลฟ์สดให้เบิ่งเทื่อหนึ่งเนาะครับเนาะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามของพี่น้องที่กดไลก์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมนะครับ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้า โอเค สวัสดีครับ บ๊ายบาย